สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับ สำหรับ ความรู้สินค้านะครับ เกี่ยวกับ Cooling Tower นะครับ วันนี้ทางบริษัท Tooling Service Center นะครับ จะมาแนะนำนะครับความรู้สินค้าในส่วนของ Energy Saving Fan นะครับหรือว่าชุดใบพัดประหยัดพลังงานนะครับสำหรับ Cooling Tower นะครับ โดยกำหนดการหรือว่า process นะครับในการเปลี่ยนใบพัด ชุดประหยัดพลังงานของเรานะครับ ก็จะมีอยู่ 7 ขั้นตอนนะครับประมาณนี้นะครับ ก็ลำดับแรกนะครับก็จะเป็น ข้อมูลนะครับ ข้อมูลใบพัดเดิมของลูกค้านะครับ ก่อนที่เราจะทำการเปลี่ยนให้นะครับ แล้วก็เปรียบเทียบโดยเปลี่ยน เป็นชุดใบพัดประหยัดพลังงานนะครับ ตามสเปคนะครับ ตามสเปคเดิมของลูกค้านะครับ แล้วก็ในส่วนของ Project Reference นะครับ หรือว่า Agenda ในนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของ Process ในการ ถอดนะครับ ถอดใบพัดเก่านะครับ แล้วก็ Process ในการติดตั้งใบพัดใหม่เข้าไปแทนนะครับ แล้วก็ ในส่วนของขั้นตอนการทดสอบระบบนะครับ แล้วก็ ในส่วนของผล test นะครับ ผลการทดลองใช้นะครับ แล้วก็ทางเราจะรวบรวมไว้เป็น Project Reference นะครับสำหรับโรงงาน หรือว่าอ้างอิงในส่วนโปรเจกต์ในการประหยัดพลังงานของลูกค้านะครับ สามารถอ้างอิงในตัวต่อๆไปได้นะครับ ซึ่งไล่ตามอันลำดับแรกเลยนะครับ ก็ในส่วนของข้อมูลที่ เราจะมาอ้างอิงถึงนะครับ ในส่วนของการแนะนำสินค้าชุดใบพัดประหยัดพลังงานสำหรับ Cooling Tower วันนี้นะครับ ก็ ตัวนี้นะครับ ใบพัดที่เรา เอาไปแทนนะครับของเดิมนะครับ วัสดุจะเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับ ทั้งชุดใบพัดแล้วก็ชุดดุมใบพัดนะครับ ก็ตัวนี้นะครับจะ ไปใช้ใน Cooling Tower Model SNC นะครับ 320 ตันนะครับ ของยี่ห้อ shinwa ของเราเองนะครับ แล้วก็ location นะครับ location โรงงานก็เป็น บริษัท AJ Plus นะครับที่นิคมแหลมฉบังนะครับ จังหวัดชลบุรีนะครับผมขนาดมอเตอร์นะครับที่ เรานำไปใช้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ 7.5 กิโลวัตต์ หรือว่า 10 แรงม้า นะครับ ก็ ระบบไฟนะครับของลูกค้าก็จะใช้อยู่ที่ 380 โวลต์ 3 เฟสนะครับ แล้วก็ ชุดใบพัดนะครับก็จะมี จำนวน 4 ใบ 4 ใบพัดนะครับ แล้วก็ขนาด dimension นะครับของใบพัดรวมทั้งชุดดุมนะครับ ก็จะอยู่ที่ 2,100 มิลลิเมตรนะครับ ซึ่ง ตรงนี้นะครับก็จะมีในส่วนของ reference อยู่ที่ นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ลูกค้านะครับ คือลูกค้ามีเป้าหมายนะครับในการ ปรับลดกระแสไฟฟ้านะครับเพื่อให้ประหยัดลงได้ อยู่ที่ประมาณ 15% นะครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า ใบพัดของเรานะครับจะสามารถลดได้จริง หรือไม่นะครับผม ลำดับต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของสเปคนะครับในส่วนของชุดใบพัดประหยัดพลังงานที่เราจะนำมาเปลี่ยนให้กับทางลูกค้านะครับเริ่มตั้งแต่ลำดับแรกเลยนะครับก็จะเป็นวัสดุนะครับวัสดุตัวนี้จะเป็น FRP นะครับหรือว่าที่เรียกกันติดปากนะครับว่าไฟเบอร์กลาสนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ดุมใบพัดนะครับก็ยังเป็นลักษณะเดิมนะครับก็ยังเป็นอลูมิเนียมนะครับอลูมิเนียมหล่อขึ้นรูปนะครับ แล้วก็ Cooling Tower ที่เราจะเอามาเปลี่ยนก็คือตัวที่เอ่ยไปข้างต้นนะครับก็คือตัว SNC 320 ตันนะครับของ shinwa นะครับ ก็ location ก็คือที่เดียวกันเลยครับบริษัท AJ Plus นะครับนิคมแหลมฉบังจังหวัดชลบุรีนะครับ ซึ่งข้อมูลมอเตอร์และข้อมูลระบบไฟก็จะเป็นข้อมูลเดียวกันนะครับแต่ในส่วนของ fan detail นะครับ ก็ จะเป็นตรงนี้ครับ จากของเดิมนะครับที่จะเป็น ใบ จำนวนใบเนี่ยมีอยู่แค่4ใบนะครับ Dimension นะครับ 2,100 นะครับแต่ของเรานะครับก็จะเปลี่ยนเป็น 6 ใบพัดนะครับ และ Dimension เท่ากันนะครับที่ 2,100 มิลลิเมตร นะครับ เนื่องจากผู้ออกแบบนะครับและในการ ผลิตนะครับก็จะมีการทำการ balance นะครับแล้วก็มีการคำนวณปริมาณ Air Volume นะครับหรือว่าปริมาณลมนะครับ ให้มีค่าที่ใกล้เคียงกัน จึงแนะนำเพิ่มจำนวนใบพัดนะครับเป็น6ใบนะครับเพื่อที่จะทำให้ Air Volume นะครับมีปริมาณใกล้เคียงหรือว่าเทียบเท่ากับของเดิมได้นะครับ ในส่วนลำดับต่อไปนะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของขั้นตอนในการ ดำเนินการถอดนะครับถอดใบพัดชุดเก่านะครับซึ่งจากภาพประกอบนะครับ ก็จะสามารถเห็นได้นะครับว่า ตัวใบพัดนะครับ จะไม่ใช่วัสดุ ที่เป็นไฟเบอร์กลาสนะครับ ก็ตรงนี้นะครับตามข้อมูลเบื้องต้นที่เคยแจ้งไปเลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของอลูมิเนียมอลลอยนะครับซึ่ง อายุการใช้งานของใบพัดชุดนี้นะครับของทางลูกค้าเนี่ยใช้มาประมาณ 7-10 ปีละนะครับ สภาพ ก็ บริเวณตรงดุมใบพัดนะครับ ก็ตรงนี้นะครับมีการเสียหายแตกหักละนะครับ บางจุดนะครับ ซึ่งจะมี รูน็อตยึดอยู่ประมาณ4รูนะครับ แล้วก็ ทุกใบนะครับมีรอยแตกละเนื่องจาก การกัดกร่อนนะครับของ การระเหยของน้ำแล้วก็เคมีนะครับปะปนกันไปนะครับทำให้เนื้อเหล็กนะครับก็จะมีการ สึกผุกร่อนหายไปนะครับ แล้วก็ อาจจะทำให้เกิดการร่วงหรือหล่นชำรุดได้หากไม่มีการเปลี่ยนก่อนในอนาคตนะครับ ก็สภาพนะครับ หลังจากที่เราทำการเปลี่ยนก็จะเป็นโล่งๆประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เลย นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของ ขั้นตอนในการ ดำเนินการติดตั้งนะครับชุดใบพัด Energy Saving Fan นะครับ โดย ชิ้นส่วนนะครับ จะมี นะครับชิ้นที่1นะครับก็จะเป็นในส่วนของชุดดุมใบพัดนะครับ ชุดนี้นะครับ ซึ่งวัสดุก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับหล่อขึ้นรูป นะครับ แล้วก็อีก1ชิ้นนะครับก็คือชิ้นพระเอกของเราเลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของชุดใบพัดนะครับสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ โดยณ ตำแหน่งนี้นะครับตำแหน่งที่มีขีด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 ตรงนี้นะครับ จะเป็นในส่วนของ การปรับตำแหน่งใบพัดนะครับ เพื่อที่จะให้ได้ องศานะครับแล้วก็ปริมาณ air volume นะครับเทียบเท่ากับของเดิมนะครับโดย จะมีการ balance มาจากโรงงานนะครับแล้วก็ทางโรงงานจะทำการ mark มาให้นะครับ mark ตำแหน่งมาให้ว่าจะต้องติดตั้งณตำแหน่งไหนนะครับ ซึ่งหาก ไม่ติดตั้งตามตำแหน่ง ที่ทำการ mark ไว้นะครับ ก็อาจจะทำให้เกิด การกินกระแสที่มากกว่าที่กำหนดไว้นะครับ หรือว่า ปริมาณลมนะครับหรือว่า air volume นะครับไม่ได้ตามสเปคเดิมนะครับ ลำดับถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของขั้นตอนการทดสอบระบบนะครับ หลังจากทำการติดตั้งชุดใบพัดเรียบร้อยแล้วนะครับก็ จะต้องมีการทดสอบระบบนะครับทดสอบการ รันเครื่องนะครับและก็ทดสอบทิศทางการหมุนนะครับแล้วก็ทำการเก็บข้อมูลในส่วนของข้อมูลการกินกระแสไฟฟ้านะครับ ซึ่ง ก่อนที่จะทำการ ถอด ใบพัดเดิมนะครับ ทาง บริษัท Tooling Service Center นะครับ ทีมช่างนะครับ ก็ได้ทำการเก็บข้อมูลในส่วนของชุดใบพัดเก่านะครับ ขณะที่ทำงานนะครับ ว่ากินกระแสเท่าไหร่ ไว้แล้วนะครับ 1 ครั้งนะครับ แล้วก็ หลังจากที่ทำการติดตั้งชุดใบพัดใหม่นะครับ ก็จะทำเช่นเดิมนะครับ อีก 1 ครั้งนะครับ ซึ่งอ้างอิงก่อนนะครับว่าในส่วนของข้อมูลมอเตอร์ ของลูกค้านะครับที่หน้างานนะครับ มีขนาด 7.5 กิโลวัตต์นะครับ หรือว่า 10 แรงม้านะครับ ซึ่งตาม nameplate นะครับ จะกินกระแสอยู่ที่ ประมาณ 14.5 แอมป์นะครับ ซึ่งตามหลักแล้วปกตินะครับ การกินกระแสสูงสุดนะครับ ก็ต้อง นำ ค่าของ nameplate มอเตอร์หรือว่ากระแสที่ระบุใน nameplate นะครับหักลบไปประมาณ 10% นะครับ ซึ่งอุปมาอุปไมยได้ว่า ไม่ควรจะกินกระแสเกิน 13.5 หรือว่า 14 แอมป์นะครับ อันนี้คือ มากที่สุดนะครับ ซึ่งใบพัดของเรานะครับ สามารถ วัดกระแสได้ที่ 7.6 นะครับ 7.68 นะครับ ซึ่ง เปรียบเทียบนะครับ ก็ อยู่ที่ประมาณ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ของ nameplate มอเตอร์นะครับ ที่ระบุไว้ประมาณ 14 แอมแปร์นะครับ มาในส่วนของ ผล test นะครับ ผล test ทั้งหมดนะครับ โดยสรุปนะครับ ก็ตามตารางนะครับ ในภาพนี้นะครับ ก็ ในส่วนของไฟ 3 เฟสนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 3 เส้นนะครับ หรือว่าไฟ 3 เส้นในการวัดก็ต้องวัดทั้ง 3 เส้นเช่นเดียวกันนะครับ โดยกระแสนะครับที่อ้างอิงไว้ตั้งแต่สไลด์ที่แล้วนะครับ หรือว่า แจ้งเบื้องต้นแล้วว่าในส่วนของ nameplate มอเตอร์ลูกค้าเนี่ย จะระบุไว้ที่ประมาณ 14.5 ซึ่ง ค่าเบื้องต้นเนี่ย เรา สามารถตรวจสอบได้ว่าณตอนนี้นะครับ มอเตอร์เนี่ยทาง ที่หน้างานเนี่ยมีการกินกระแสเกินไป 1 เฟสแล้ว นะครับ ซึ่งคิดว่าหากไม่มีการเปลี่ยนหรือไม่มีการ แก้ไขนะครับใบพัดหรือว่าส่วนของมอเตอร์เองอาจจะทำให้มอเตอร์มีการ short turn นะครับ หรือว่า overload ได้ในอนาคตนะครับ ซึ่ง หลังจากเปลี่ยนนะครับ ค่ากระแสนะครับ ลดเปรียบเทียบจากของเดิมนะครับ ลดลงมาประมาณ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับถึง 40% เลย ซึ่ง ลูกค้าค่อนข้างที่จะมีความพอใจนะครับ โดยเฟสแรกนะครับ ก็ จะลดจาก 13.83 นะครับแอมป์นะครับเหลืออยู่ที่ 7.1 แอมป์นะครับ เฟสที่2นะครับเฟส S นะครับก็จะลดจาก 14.57 นะครับเหลืออยู่ที่ 8 แอมป์นะครับ แล้วเฟสสุดท้ายนะครับก็ตามภาพ ประกอบ ที่ถ่ายมาให้ดูเมื่อสไลด์สักครู่นี้นะครับก็จะกินกระแสอยู่ที่ 12.93 นะครับหลังจากเปลี่ยนนะครับก็จะเหลืออยู่ที่ 7.68 แอมแปร์นะครับ ในส่วนของ สไลด์นี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของภาพประกอบนะครับแต่ว่าผล test ก็คือตามสไลด์ที่ก่อนหน้านี้นะครับ ก็ เราทำการวัดนะครับ ก่อน จะเปลี่ยนนะครับก็คือค่านี้ครับค่า before นะครับ หลังจากเปลี่ยนนะครับก็จะเป็นค่า after นะครับ สามารถนำไปใช้ reference ได้นะครับหรือว่าหากทางวิศวกรรมหรือว่าทางฝ่าย ซ่อมบำรุงของลูกค้าเองต้องการเอาไปคำนวณเป็นกิโลวัตต์ก็สามารถ ใช้ได้นะครับ ซึ่งสรุปนะครับตามผล test นะครับ โดยที่ เป้าหมายของทางลูกค้านะครับ กำหนดไว้ที่ 15% นะครับต้องการลดให้ได้เลย 15% อย่างเช่นปกติ กินกระแสอยู่ 100 แอมป์นะครับถ้า 15% นะครับในความเข้าใจ นะครับหรือว่าค่าล่าสุดก็ต้องเหลือแค่ 85 แอมป์เนาะ แต่ว่า ผล test จริงนะครับหลังจากติดตั้งนะครับ คำนวณแล้วนะครับ ของเรานะครับสามารถ ลดปริมาณกระแสไฟฟ้าลงได้ประมาณ 30-40% เลยนะครับ ต่อ cooling 1เซลล์นะครับหรือว่ามอเตอร์ 1 ตัวนั่นเองนะครับ ซึ่งหากในโรงงาน ไหนนะครับมี จำนวน cooling tower ที่ เยอะนะครับหรือว่าจำนวนหลายๆเซลล์นะครับหลายๆตัวหรือว่าขนาดใหญ่นะครับก็จะมีหลายๆเซลล์เช่นเดียวกันนะครับก็จะคูณ เป็นจำนวนเซลล์ไปนะครับก็จะได้ ค่าประหยัดพลังงานนะครับค่าประหยัดพลังงานไฟฟ้าที่เป็น volume ใหญ่นะครับลดกระแสได้ค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งโดยหลักแล้วนะครับตามโรงงานใหญ่ๆนะครับจุดประสงค์หลักนะครับของ Cooling Tower เองนะครับ ก็จะใช้งานในส่วนของ 1 เลยระบบปรับอากาศนะครับ2นะครับก็จะเป็นในระบบ การหล่อเย็นเครื่องจักรนะครับ ในส่วนของ Project Reference นะครับ ที่จะใช้อ้างอิงนะครับ จากที่ทางบริษัท Tooling Service Center ของเรานะครับ ได้มีการเปลี่ยนชุดใบพัดประหยัดพลังงานนะครับ หรือว่า Energy Saving Fan ไปให้ลูกค้าบางกลุ่มหรือว่าบางโรงงานบ้างแล้วนะครับ ก็ขออ้างอิงไว้ตามสไลด์นี้นะครับ ก็จะมีข้อมูลเบื้องต้นนะครับของทางบริษัท AJ Plus นะครับนิคมแหลมฉบังนะครับ ที่เราหยิบยกขึ้นมานะครับ แนะนำสินค้าให้ได้ฟังในวันนี้นะครับ แล้วก็บริษัทไทยกูริโกะนะครับ จังหวัดปทุมธานีนะครับ ก็ซูซูกิมอเตอร์นะครับ จังหวัดชลบุรีนะครับ แล้วก็บริษัทเอลีแอร์นะครับ แล้วก็จะมีในกลุ่มโรงงานอื่นๆ เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ หากมีข้อสงสัยนะครับ สามารถสอบถามทางบริษัท Tooling Service Center ได้นะครับ ในส่วนของชุดใบพัดประหยัดพลังงานนะครับ ซึ่งจุดประสงค์หลักๆนะครับหนึ่งเลยนะครับ ประหยัดไฟนะครับ ซึ่งการทดแทนนะครับ ก็ต้องบอกว่าจุดขายนะครับของเจ้าใบพัดประหยัดพลังงานนี้นะครับหนึ่งเลยนะครับ ก็จะมีน้ำหนักเบานะครับสองนะครับ มีสภาพที่สามารถทนเคมีได้นะครับ เนื่องจากวัสดุเป็นไฟเบอร์กลาสนะครับ แล้วก็สามารถทนต่อแสงแดดนะครับ ทนต่อความร้อนได้นะครับ ทนต่อการกัดกร่อนได้ดีนะครับ แล้วก็สามารถคืนทุนได้เร็วนะครับ เนื่องจากราคาไม่ได้สูงมากนะครับ ในส่วนของข้อมูลอื่นๆนะครับ หากต้องการให้ทางบริษัทนะครับ เข้าดูหน้างานนะครับ หรือว่าเปรียบเทียบนะครับ หรือว่าต้องการเปลี่ยนนะครับ หรือว่าต้องการให้นำเสนอนะครับ สามารถติดต่อทางบริษัท Tooling Service Center ได้นะครับ ยินดีบริการนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบการนำเสนอนะครับ ในส่วนของข้อมูลสินค้านะครับ เกี่ยวกับชุดใบพัดประหยัดพลังงานนะครับ หรือว่า energysavingfan นะครับสำหรับ Cooling Tower นะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ หากมีข้อมูลตรงไหนนะครับ ที่ต้องการเพิ่มเติมนะครับ หรือว่าข้อมูลด้านใดเกี่ยวกับ Cooling Tower นะครับ ในส่วนของเปลี่ยนอะไหล่นะครับ หรือ Cooling Tower ตัวใหม่นะครับ สามารถคุยรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ กับทางบริษัท Tooling Service Center ได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ